อ่ะหัวใจ
อ่ะเปิดตัว
ฮะ
เรียบร้อย
เปิดตัวแล้วนะคะ
แฟนใหม่
อย่าเรียกว่าเปิดตัวเลยดีกว่าเพราะว่าถ้าเปิดตัวต้
เออ เปิดแขน
เปิดแค่
องเห็นต้อง
ต้องเห็นหน้า
เออใช่
อันนี้เห็นแค่แขนก็คือไปเปิดแขน
เห็นไปครึ่งหนึ่ง
อ่า
อ่าเปิดอ๋อเปิดครึ่งตัวเหรอ
50%
ครึ่งหน้าครึ่งหน้า
อะไรที่ทำให้ยังไม่เปิดเต็มเต็มขนาดนั้นคะ
เออ อืม
ศึกษากันอยู่ครับตอบแบบดาราเลย
โอ้โห
เออ
กำลังศึกษากันอยู่เฉยๆใช่
เอาจริงมันยังไม่ได้มีสถานะเป็นแฟนยังไม่ได้ขยับ
ใช่ใช่ศึกษากันอยู่ศึกษากันอยู่
อ๋อ
แต่ปกติถ้าเกิดศึกษาจะไม่ค่อยเปิดขนาดนี้นะคะ
เออ
วันนั้น
มันต้องมีมาตรฐานอะไร
พิเศษจริง
เมาเหรอ
สักอย่าง
นั่นสิ
<laughs>
วันนั้นก็
ยังไง
วันนั้นก็ตั้งใจลงนั่นแหละ
เออ
วันนั้นก็เราก็ตั้งใจลงนั่นแหละ
มันความรักมันอัดอั้นจนมันแบบพรั่งพรูมันต้องโพสต์หรือยังไงพี่เพชร
เออมันจะต้อง
อืม คือเหมือนกับ เราเป็นคนสาธารณะ
ฮะ
บางครั้งแบบ เออเคยไหมเวลาเราคบกับใครสักคนแล้วเขาก็ ซ่อนเราไว้
ไม่เคยฮะ
เคยไหมแบบ
ยังไม่เคยมีสักคน
หมายถึงแบบว่าบางหมายถึงว่าแบบคุณผู้ชมที่ดูอยู่เงี้ย
เออ
เวลาเราคุยกับใครมาตั้งนานแต่เขาไม่เคยลงรูปกับเราเลย
เออ ไม่ เออ ไม่เปิดเผย
ไม่ทำเหมือนเราไม่มีตัวตนอะไรเงี้ย
อืม
อาจจะมีฝั่งหนึ่งที่รู้สึก
ๆไม่
เสียใจหรือน้อยอกน้อยใจอะไรแบบนี้
อืม
คือณตอนนั้นคืออารมณ์นี้
เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ย ถ้าแบบคุยอยู่เนี่ย เฮ้ยเราโอเคนะที่แบบจะมาอยู่ใน story เราอะเราโอเค
อืม
ถ้าเกิดแบบ ไม่งั้นเขาก็จะดูเหมือนไม่ให้เกียรติกันหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
แสดงว่านี่ก็แคร์ความรู้สึกเขามากๆเลยใช่ไหมคะ
อืม
หรือเขางอหรือ
อ๋อคุยกับใครก็แคร์ทุกคนแหละครับ
ไอ
เออ
เขางอนหรือว่าเราอยากลงเอง
เฮ้ยเขาไม่งอนเลยเพราะว่า มันมีจุดพีค
อืม
ตอนแรกอะลงคิดว่าจะดีใจ
อืม
สรุปคือตื่นมาเป็นข่าวร้องไห้เลยน้องเขาอะ
แล้ว อ๋อน้องเขาอยู่นอกวงการนะเนาะ
ร้องไห้ คือเขาตกใจมากที่แบบว่า
อืม
โทรศัพท์เขาดังทั้งวันทั้งคืน
อ๋อ
แล้วมี
จะมีคนเปิดวาร์ปแล้วเหรอพี่เพชร
ไม่มีวาร์ปไม่มีวาร์ปเ
แต่เพื่อนๆเห็น
อ๋อละแค่ไหลอย่างเดียว
ขา ไปปิดทุกช่องทางของเขาหมดเลย
เออเออเออ
ใช่ปิด IG ปิดทุกอย่างไปเลยแบบไม่
เหมือนช็อกตกใจ
ช็อกแล้วก็ร้องห่มร้องไห้ว่าแบบมันเหมือนแบบ
ตั้งรับไม่ทันเหรอ
เขาไม่ใช่คนสาธารณะเขาก็เหมือนแบบ เขาเรียกอะไรครับ
ไม่เคยเจอแบบนี้
ความเป็นส่วนตัว
อืมอืม
แต่ดาราไม่มีความเป็นส่วนตัวแต่คนธรรมดาเนี่ยส่วนใหญ่จะมีความเป็นส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วน้องเขานี่เราไปเจอได้ไงพี่เพชร
เจอได้ยังไงเหรอครับ
ที่เราไปปิ๊งเลยอะฮะ
มันก็บังเอิญแบบวัยรุ่นทั่วไปแบบกิน
อ๋อ
เที่ยวเที่ยว
ข้าวกินข้าวกินข้าวแล้วเจอ
อ่า
อะไรแบบเนี้ยใช่
ก็เลยไปจีบ
ก็เลยเข้าไปคุยแบบไปคุยกับโต๊ะข้างๆก่อน
อ่าค่อยๆค่อย
บังเอิญไปเจอรุ่นพี่ในวงการอยู่โต๊ะข้างๆแต่ว่าโต๊ะเขาก็ถัดไปอีก
ๆอ่า ฮะ
เราก็ไปคุยกับรุ่นพี่ในวงการ
แต่เป้าหมายเราอยู่คือโต๊ะเขา
มันก็ไม่เชิงเป้าหมายเราก็รู้สึกเฮ้ยคนนี้น่ารักดี
เออ เออเออ
เราก็ไปคุยกับรุ่นพี่ในวงการนั่นแหละ
ฮะ
ยืนอยู่ข้างถนนน่ะก็ยืนคุยในร้านอาหาร คุยคุยคุยจนสุดท้ายเนี่ยเขามีคนเขาขอถ่ายรูปใช่ไหมปุ้งปังปุ้งปังเราก็เลยหันไปแซว
เออ อืม
โต๊ะทุกโต๊ะแถวนั้นน่ะเพื่อให้เราได้แบบ
อ่า
เป้าหมาย
ให้ชิงไปโดนเขา
ให้ชิ่งไปโดนน้องเขานั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เออ แล้วมีพ่อสื่อไหมฮะตอนที่ตอนเรา
ไม่มีพ่อสื่อ
รอเราเข้าหาเองเหรอ
เองเลย ผมสื่อเอง
เดินไปขอเบอร์เลยอะไรอย่างนี้เหรอคะ
ไม่ได้ขอเบอร์นะ ขอ
ไอจี
IG
อ่าอยู่ในของไอจ
ขอ IG ขอ IG
ี
เขา
ใช่
ชื่ออะไรนะคะพี่เพชร
กลัวไหมพี่ตอนแรก อะไรนะ
ชื่ออะไรคืออะไร
ชื่ออะไรนะคะ
เฮ้ย ชื่อเชออะไรกันเรา
อันนี้คบนานหรือยังคะ
ไม่ยังไม่ได้คบกันเลยครับผม
ศึกษาดูใจ
ศึกษานานหรือยัง
ประมาณ3 เดือน
อ๋อ
เขาตอนที่ไปแบบทำการศึกษาเขา
อืม
ตกใจหรือว่ายังไงบ้างไหมคะทำการศึกษา
ทำการศึกษาเหมือนน้องเขาเป็นกบหรือเป็นอะไรสักอย่าง รอการทดลอง
ใช่รอการทดลองค่ะพี่
เออ
ก็ หมายถึงน้องเขาเป็นยังไงเหรอ
น้องเขา
อืม
ไม่เขาตกใจไหมหรือเขากลัว
ตกใจไหมที่แบบพี่เพชรจ้าไปจีบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาตกใจเพราะตอนนั้นน่ะคือผมอ่ะนั่งอยู่กับผู้หญิงอีกคนหนึ่งด้วย
อ๋อ
แต่ไม่ใช่ผู้หญิงของผม
อ่าเป็นเพื่อนเป็นเพื่อน
เป็นแบบเพื่อนผมมากับแฟน
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็เป็นเพื่อนของแฟนเขา
ค่ะ
แล้วเหมือนกับว่า น้องคนเนี้ยเขาเห็นเรามากับผู้หญิง
อืม เออเขาเข้าใจผิด
เขาก็ มีความเผือกนิดนึงว่าอุ้ย
เป็นแฟนใหม่หรือเปล่า
ดีเจเพชรจ้ากับแฟนใหม่เหมือนเขาก็เลยดูแบบสนใจว่าแบบ
เออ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  เออ
ใครอ่ะเขามากับใคร
อ๋อ
อยากเข้าวงการหรืองานเข้าวงการเผือก
อะไรอย่างเงี้ยคือน้องเขาแบบอยากรู้ว่าเรามากับใคร
เออ อ่าแต่ก็คือพอเราเห็นแว็บแรกคือเขาว่าสเปคเราไม่หมวย
นะ
ปิ๊งเลยอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ไม่หมวย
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 แล้วชื่ออะไรล่ะพี่เพชร
ไม่บอก ออกจะเหมือนจะอินเตอร์นิดๆ
สายฝอเหรอสายฝอเหรอคนนี้
นอกจากความ
อ๋ออักษรย่อได้ไหม
ไม่ได้
สักตัวหนึ่งเอ้า
อยู่วงการไหนอยู่วงการไหนพี่
ไม่มีเลยยังเรียนอยู่เลย
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่
มหาลัย
ยังเรียนอยู่เลย
เรียนนี่คือมัธยมด้วยนะ
เฮ้ย ได้อย่างนั้นก็ดีเฮ้ยตำรวจจับ
เด็กไปเหรอ มหาลัยมหาลัย
มหาลัยมหาลัย
อ๋อห่างกันกี่ปีคะพี่เพชรคะ
ห่างกันกี่ปีคะ
โอ้พระเจ้าช่วย
ถึง20ไหม
ประมาณใช่ประมาณ20กว่า
โอ้
ใช่ใช่
แล้วน้องเขาเคยถามน้องเขาไหมว่าน้องเขา
สเปค
ตอนนี้มันคุยมา3 เดือนแล้วเขาน่าจะต้องมีความถูกอกถูกใจอะไรแล้วบ้างแหละ
ครับก็พอน่าจะพอมีบ้างอะนะ
อ่า
เออเออเออ
น้องๆบอกไหมคะว่าเอ้ยชอบอะไรพี่เพชรจ้า
ไม่เลยผมแค่ถามว่าเฮ้ย พี่แก่แล้ว
เออ
เฮ้ยน้องก็บอกเฮ้ยไม่แก่อันนี้เราคุยกันต่อได้ละ
อ่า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 
ใช่
แล้วต้องปรับจูนกันเยอะไหมคะพออายุห่างกันเยอะๆแบบเนี้ย
จูนเยอะจูนเยอะ
เออ
จูนเยอะมาก
เออ
มากแบบมากถึงมากที่สุด
อะไรที่มันไม่ค่อยเข้ากันพี่เพชร
ความเป็นเด็ก
อะไรที่เราไม่เข้าใจวัยรุ่นดีกว่า
อ๋อ
เช่นสมมติว่าแบบอันนี้แบบเป็นเกร็ดความรู้สำหรับคนแก่แบบรุ่นเดียวกับผมแล้วกัน
เออเออเออ
อยากมีแฟนเด็กอยากมีแฟนเด็ก
อ่าเผื่อลุงคนไหนอยากติดเด็ก
ใช่ก็คือแบบว่าเราแชทกับเขาใช่ไหมเขาก็เรียกแทนตัวเองว่าเขา
เออ เออ
แล้วก็เรียกแทน พี่ว่าเป็นพี่
ค่ะ
แต่รุ่นเราเนี่ย
เออ
เขาเนี่ยมันก็คือเขาตัวเอง
อ่า
อ่า
โอ้ยน้องเขาต้องชอบเราแน่เลย
อ๋อ
แต่จริงๆเด็กวัยรุ่นเนี่ยคือเขาจะใช้เขากับเพื่อน
ฮะ
อ่า
เขากับเธอ
เออ
แต่เราไม่เข้าใจ
เออ
เราไปอ่านว่าเขาแทนตัวเองว่าเขางั้นฉันต้องพิมพ์กลับไปว่าตัวเองเหรอ
เออ
นึกออกไหม
เออเออเออ
เพื่อจะเป็นเขาตัวเองเขาตัวเองคือกูเข้าใจผิดอยู่คนเดียว
เออ อัน
มาตลอด
นี้เป็นรู้ความจริงตอนไหนพี่เพชร
ก็ถามเขาไง
เออ
ว่าเฮ้ย แบบเรียกเขาตัวเองกันแบบเนี้ย
เออเออ
มั
มันคือยังไง
นคือยังไง
มีใจหรือเปล่าอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วเขาก็บอกว่า อ้าวพี่เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า
<laughs> ช็อตเลย
คือวัยรุ่นเขาก็เรียกเพื่อนว่าเขาเธอกันหมด
เออเขาเธอเออ
อะไรอย่างเงี้ย
ต้องเรียนรู้ชีวิตวัยรุ่นเยอะเลยใช่ไหมคะ
อืม
ครับใช่ครับ
เอาอย่างนี้เราต้องกลับมาเหมือนแบบใช้ชีวิตวัยรุ่นอีกครั้งไหมพี่เพชรอย่างเช่นการ hang
เป็นวัยรุ่นเออไลฟ์สไตล์
20อีกครั้งอะไรอย่างนี้ป่ะคะ
out หรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ต้อง hang out ไปในร้านที่แบบออกมาหูดับไป2
กำลังฮิต
เออ
วัน
เออ
หูดับไป2วันเลยก็
ร้านยืนไม่มีเก้าอี้นั่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ละ ด้วยความที่เรา อายุเยอะนะเราก็ยังพร้อมรู้จักเด็กเสิร์ฟหรือเจ้าของร้านบ้านที่แบบขอเก้าอี้ให้นั่งหน่อย
เออเออ อ๋อ
<laughs> ก็โทรไปขอเก้าอี้ขออะไรนั่งได้อะไรเงี้ยเพราะยืนไม่ไหวหรอก
เออเออ เออเออ
หูก็จะระเบิดเหมือนกัน
ได้กับเขาไม่ไหวแล้วเนาะ
ใช่
นั่งเฝ้าเอา
เฮ้ยผมก็ยืนเต้นได้
อ่าเออเออ
ยื น แต่ยืนนานไม่ได้
เออ
เจ็บหลัง
จริงๆเรามอง
<laughs>
ได้เข้าแก๊งเพื่อนๆเขาไหมคะ
เรามอง
เข้าก็เข้านะ
อืม
เออ
feedback เป็นไงบ้างคะ
เพื่อนเพื่อนเขาว่าไงเพื่อนเพื่อนเขามีแซวไหมพี่เพชร
เออ
ไม่แซวแต่ก็จะมีสองฝั่ง
อืม อืม
ฝั่งเห็นด้วยกับฝั่งไม่เห็นด้วย
อ๋อเออเออเออแล้วเราชนะใจ
ใช่
เรา
คนฝั่งไม่เห็นด้วยยังไงพี่เพชร เขาหาไหมหรือยังไง
ผม ก็พยายามเข้าหาอยู่นะ
อืม
ใช่
ทำไมเขาถึงไม่เห็นด้วย
ก็โอ้โห
โอ้
ก็พวกคุณน่ะชอบทำให้ผมเป็นแบบคาสโนวาอยู่เรื่อย
เออลุกลุกลุก
ขายยากมากเลย
เออ
จะไปเล่ขายตัวเองยากลำบากเหลือเกินคาสโนวามันคาดหัวอยู่
เออ เออแล้วเขาไม่เขาคือแสดงว่าเป็นเรื่องนี้เลยเรื่องความเจ้าชู้เพื่อนเขากลัวว่าเพื่อนเขาจะเสียใจ
กลัว ว่าแบบเฮ้ยแก อันตรายปะวะ
เออเออเสือผู้หญิงหรือเปล่าอย่างนี้
ใช่อะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วเราทำให้เขา
ไม่ใช่ไม่จริง
แล้วเราทำให้เขาไว้ใจเราได้ยังไงอะคะ
เออ
ก็ ไม่ได้ทำอะไรเลยครับเราก็เป็นตัวของตัวเอง
เออ
แสดงความจริงใจไป
ใช่ ไม่หรอกเราก็โฆษณาไว้ตลอดแหละแบบเฮ้ยพี่แต่งงานอยู่นิวเคลียร์13
อืม
ปีพี่ไม่เคยมีคนอื่นเลยนะ
เออ
อย่างน้อย portfolio พอร์ตงานผมนี่เนียบ
อ่า
อ่า
ไม่เคยมีเรื่องผู้หญิงคนอื่นเลยนะ13-14
เออ
ปีเนี่ย
เออ
นิวเคลียร์เขาก็รับประกันมาด้วยเนาะ
แล้วเออแล้วต้องให้นิวเคลียร์ไปช่วยการันตีไหม
เออ
อันนี้แล้วแต่เลยแล้วแต่
นิวแต่ว่านิวยัง
อันนี้
แต่นิวเคลียร์เขา
ไม่ได้เจอ
ผ่าน
เคยบอก
เจอยัง
นิวเคลียร์แล้วใช่ไหม
เจอแล้วเจอแล้ว
อ่า
เพราะเขาเคยบอกว่าต้องผ่านเขาก่อน
เจอแล้วเห็นบอกแล้วผ่านด่านอรหันต์นิวเคลียร์อะไรเนี่ย
เออ
นิวเคลียร์ก็ขำ
เออเออ
ใช่
แล้ว เออ
นิวเคลียร์เขาให้ผ่านเนาะ
ไม่หรอกเขาไม่ยุ่งเขาไม่ยุ่งแต่เขาเจอแล้วเขาเจอกันแล้ว
เออ เออ
เขาเก่งไหมน้องเขาเก่งไหมอ่ะเออ
ไม่แซว
อืม
ไม่แซวแค่สะดุ้งตอนรู้อายุเฉย
อืม <laughs> ว่าพี่เด็กนะอย่างเงี้ย
ๆเออใช่
เอออ่ะเออลูกอะฮะ
อะไรนะครับ
ได้เจอลูก
ลูกลูก ก็พาเจอออ
ไทก้าเหรอครับเออไทก้าโอเค
เออ
งอมแงมเลยงอมแงม
ติดเหรอ
ได้งอมแงมเลย
อ๋อแสดงว่าเขาก็รักเด็กเขาชอบเด็ก
น่าจะใช่น่าจะคุยภาษาเดียวกัน
<laughs> วัยใกล้เคียง
<laughs> วัยใกล้เคียง วัยมันใกล้เคียงกัน
เหมือนมีพี่สาวอีกคน
เออใช่วัยมันใกล้เคียงกัน
อันนี้เรามอง
เออ
เขาชอบคนสวยด้วยสิผู้ชาย
ไกลเรามองไกลถึงแค่ไหนอะคะความรักครั้งเนี้ย
อืมอืมอืม
ก็โอ้ยอย่าเพิ่งสิบอกว่าเพิ่งคุยกันเฉยๆ
อ่า
เออใช่
แต่มองอนาคตไหมพี่เพชรหรือว่าไม่ได้คิดตรงนั้นละ
ทำ วันนี้ให้ดีที่สุดไม่งั้น
อ่าวันต่อวันเนาะ
ไม่เออไม่งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีอะไรทำ
แต่ว่าคือตอนนี้ก็คือคุยคนเดียวใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ ครับใช่ครับคุยคนเดียวครับ
เออ
ใช่ครับ
น้องอืม
พี่เพชรแล้วอย่างนี้จะพอมีโอกาสได้เห็นแบบ
อืม
เพราะว่าแค่ครึ่งหนึ่งเราก็ร้องไห้แล้ว
เออเต็ม
เออจริง
จะได้เห็นเต็มๆตอนไหนอะตอนขยับสถานะหรือยังไงพี่เพชร
แค่ครึ่งตัวก็ร้องไห้แล้วเนาะ
อ่าใช่ก็มันต้องอยู่ที่ เออโหหลายอย่างเนาะ
เออเออ
เออไม่งั้นเขาจะโดนจับตาไง
อ๋อ
อืม
แล้วบ้านน้องเขารู้ยัง
ผมเคยลงไปซื้อกล้วยทอดที่มหาลัยเขาอะ
เออ
หลังจากมีข่าว
เออ
คนแม่งนินทาแบบ
คนมองคนมองเออเออเออ
เดียวเฮ้ยเพชรจ้ามาเพชรจ้ามาอะไรอย่างเงี้ยความปุ๊บปั๊บเออผมยังรู้สึกแบบเฮ้ย แถวนี้มัน
เออ
ข่าวมันกระพือแรงไว้แถวนี้
เออเออเออ
ใช่
มหาลัยแถวไหนฮะ
เอาไม่บอก
ก็เราขับรถไปไงคนมองอ่ะ
เออ
ไม่ผมรถตู้เลยไม่ขับเลย
อ๋อเหรอ
อืม
แค่ลงไปคนก็ตกใจแล้ว
ใช่เห็นกล้วยแขกแล้วอดใจไม่ไหวเออลงไปหน้ามหาลัยซะหน่อย
<laughs> พี่เพชรกลัวไหมด้วยความวัยมันต่างกัน
ตอน
ไม่กลัวนะ
อืม
ใจสู้
อ๋อ
ใจสู้รักเด็กเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว
โอ้โห
เรามีประสบการณ์กับการคบเด็กมาตลอดชีวิต
อ๋อนิวเคลียร์อ๋อนิวเคลียร์ก็อายุ
อ่า
ใช่ตอน
ก็ห่างกัน
น้องนิวก็ห่างกันเยอะ
อืมอืมอืม
ใช่พัฒนามาเรื่อย
แต่นี่คือ advance คืออ่อนกว่านิวเคลียร์อีก
ๆใช่ใช่
เออ
ใช่
โห
ตอนที่น้องเขาร้องไห้ที่เห็นข่าวอะค่ะเราปลอบเขายังไงหรือเราคุยกับเขายังไงให้เขาเข้าใจ
อืม
เราก็ถามว่าเฮ้ยร้องไห้ทำไมหรออะไรอย่างเงี้ย ก็แบบเหมือนกับคนรู้จักเขาอ่ะ
อืม
เพื่อนเขาทั้งหมดน่ะก็มองในรูปก็เห็นแล้วว่าเขาเป็นใครไง
ฮะ อ่าความรู้จักกัน
ใช่ก็แบบเฮ้ยคิดดีแล้วเหรอนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยหรือแบบบางคอมเมนต์ก็เอาไปเปรียบเทียบ
เออ
กับคนนู้นคนนี้เออแต่ผมว่าให้กำลังใจนะ
อ๋อ เออ
เฮ้ยพาดหัวข่าวเขาบอกเธอสวยอยู่นะ
อ่า
เอ อไม่ได้แบบข่าวเธอถือว่าดีนะ
เออเออเออ
เอออะไรอย่างเงี้ยใช่
ปกติคือชอบกินกล้วยทอดอะฮะพี่เพชร
ใช่ผมชอบกินกล้วยแขกมาก
อ๋อกล้วยแขกแถวมหาลัยอะไรอร่อยอะฮะ
กลับมากล้วยทอด
ไม่บอก ไม่บอก
เปิดตัวเนาะถ้าเป็นแฟนแล้วเปิดตัวเนาะพี่เพชรเนาะ
ถ้าเกิดฝั่งนั้นเขารับสภาพกับการโดน ถ่ายรูปหรือเป็นเป้าสายตามนุษย์ได้ก็ได้
เออ เออก็พร้อมเปิดตัว
ก็คือตอนนี้คือรอฝั่งเขาพร้อม
เฮ้ยเรายังไม่เป็นแฟนกัน
เออ puppy love อยู่เนาะพี่เพชรเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เออ
puppy love มาก
โอเค
ย้อนกลับไปเหมือนเรียนมหาลัย
14อีกครั้งเหรอฮะ
แถวไหนนะแถวไหนนะ
เด็กรู้สึกว่าเด็กลงกี่ปีคะ
ปนเปี้ยนแถวมหาลัยแบบทุกอาทิตย์เลยครับช่วงนี้
ก็คือถ้าสมมุติว่าชาวเน็ต
เออาไปมหาลัย <laughs> คิดว่าไปสอนหนังสือ
ถ้าชาวเน็ตคือ ชาวเน็ตเจอนี่คือถ้าคือชาวเน็ตเจอพี่เพชรมหาลัยไหนก็คือน้องก็อยู่มหาลัยนั้น
แถวนั้นแหละ
แต่อย่าเจอผมหลายมหาลัย <laughs> ครับผม